วิเคราะห์การแข่งขันฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเกมคู่ระหว่างฟิออเรนติน่าพบกายารี่ คืนวันจันทร์ที่ สอง ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีก็มีการแข่งขันฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ โดยเป็นการพบกันระหว่างทีมฟิออเรนติน่าที่จะได้เล่นในสนาม อาริมิโอฟังกี้บ้านของตัวเองต้อนรับการมาเยือนของทีมกายารี่ สำหรับการเจอกันครั้งล่าสุดของทั้งสองทีมนั้นก็จบลงด้วยการเสมอกันด้วยสกอร์ หนึ่งหนึ่ง ในส่วนของรายละเอียดความพร้อมของทั้งสองทีม จะเป็นอย่างไรนั้นก็มาติดตามกันได้เลย มากันที่ความพร้อมของทีมเจ้าบ้านฟิออเรนติน่ากันก่อนเลยอันดับในตารางคะแนนปัจจุบันพวกเขาอยู่อันดับที่หกของตารางคะแนนโดยแข่งไปแล้วหกเกมเก็บชัยชนะได้สามเกมเสมอสองเกมและแพ้หนึ่งเกมมีสิบเอ็ดคะแนน ในส่วนของผลงานการลงสนามห้าเกมหลังสุดของพวกเขาจากทุกรายการนั้นก็สามารถเก็บชัยชนะได้สองเกมเสมอสองเกมแพ้หนึ่งเกม โดยในการลงสนามเกมนัดล่าสุดของพวกเขานั้น ก็เป็นการบุกไปเสมอกับทีมโฟซีโนเน่ด้วยสกอร์ หนึ่งหนึ่ง ในการแข่งขันฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ในเรื่องของความพร้อมของตัวผู้เล่นพวกเขานั้นก็มีปัญหาเรื่องของตัวหลักที่บาดเจ็บหลายคนเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเยอรี่มีนาโดโดนิโคโลปีเอลอสซี่เกตาโนกาสโตวิลลี่ สำหรับผู้เล่นตัวหลักที่คาดว่าจะได้ลงสนามในเกมนัดนี้นั้นก็นำโดย โรลันโดมันดาโกลา โยซิปเบกาโลจาโคโมโบนาเวนตูล่าคริสเตียนคูอาเม่ เอมบาลาเอนโซลา มากันที่ความพร้อมของทางฝั่งทีมเยือนกายาลี่กันบ้าง สำหรับอันดับในตารางคะแนนปัจจุบันพวกเขาอยู่อันดับที่ ยี่สิบ ของตารางคะแนนโดยแข่งไปแล้วหกเกมยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยโดยเป็นการเสมอสองเกมและแพ้สี่เกมมีเพียงแค่สองคะแนนเท่านั้นสำหรับผลงานห้าเกมหลังสุดของพวกเขาจากทุกรายการนั้นก็ไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยเป็นการเสมอหนึ่งเกมและแพ้ถึงสี่เกม ในส่วนของการลงสนามเกมนัดล่าสุดของพวกเขานั้น ก็แพ้คาบ้านให้กับทีม เอ ซี มิลานด้วยสกอร์ หนึ่งสาม ในการแข่งขันฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ในเรื่องของความพร้อมตัวผู้เล่น สำหรับผู้เล่นตัวหลักที่คาดว่าจะได้ลงสนามในเกมนัดนี้นั้นก็นำโดยอิบราฮิมซูเลมาน่า ตอมมาโซอูเจโล ซิโตลูวุมโบ อันเดียเปตายา สำหรับผลการแข่งขันที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในเกมนัดนี้คือฟิออเรนติน่าเอาชนะกายาลี่ได้ด้วยสกอร์ สองศูนย์